เขาขอโทษ เขาให้ข้อมูลผิด เขาขอโทษจริงๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับต้องขออภัยอย่างสูงนะครับคลิปที่แล้วผมให้ข้อมูลผิดไปนะครับเกี่ยวกับไข่นะฮะ พอดีผมสับสนระหว่างไข่10โลกับไข่12โลนะฮะในกิจกรรมนะครับมันจะ ถ้าอยากได้ My Junior นะครับต้องฟักไข่7กิโลนะครับ7กิโลซึ่งไข่7กิโลเนี่ยจะได้มาจากการเปิดของขวัญ คือเราต้องมีพื้นที่ว่างก่อนนะครับอย่างตอนนี้ผมไม่มีพื้นที่ว่างในการ เก็บไข่เลยนะครับผมก็จะไม่สามารถเปิดรับได้ส่วนโบนัสโตข้างล่างนะครับ มันจะเก็บได้เฉพาะไข่ที่เป็นรางวัลนะครับเช่นเราไปตี หัวหน้าทีมแก๊งล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าได้รางวัลในวันจันทร์อะไรเงี้ยไข่มันจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับส่วนตัวข้างบนนะครับถ้าอยากได้ไข่7กิโลและต้องเป็นไข่ที่รับในวันนี้เท่านั้นนะครับในวันนี้ก็คือวันที่16นะฮะ อย่างไข่เนี่ยเป็นไข่เก่านะฮะมันจะเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะฟักแล้วได้ตัวเก่าอยู่ นะครับเพราะว่าไข่เนี่ยผมได้มา ตั้งแต่วันที่11วันที่7นะครับวันที่7นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องฟักทิ้ง นะฮะฟักไข่พวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ ถึงจะไปเปิดไข่ใหม่ได้นะครับประมาณนั้น นะฮะ ผมอันนี้ผมฟักทิ้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดเอาไข่ใหม่ นะฮะ ไข่ไม่สามารถลบได้นะครับไข่ไม่สามารถลบได้นะฮะ ไข่นี้ลบไม่ได้นะฮะต้องฟักเดินฟักทิ้งอย่างเดียวเลย นะครับผมแล้วก็ได้มาจากการเปิดของขวัญ เนี่ยฮะเปิดของขวัญของเพื่อนนะฮะแต่ต้องมีพื้นที่ว่างก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคต้องขออภัยด้วยนะครับข้อมูลที่ผิดพลาดผมพอดีผมสับสนระหว่างไข่7โลกับไข่2กิโลนะครับโอเคนะฮะต้องขออภัยอย่างสูงนะฮะกราบขออภัยครับผมโอเคนะฮะคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณครับ